เอ้าเจอห้องเรา
หิวข้าวจัง
เอ้าเจอห้องแล้วมึงหิวข้าวทำไม
ไม่ได้กินข้าวเลย เดี๋ยวเล่นสัก สองสามตาแล้วไปกินข้าว
ตาเดียวพอไอ้เหี้ยถ้ามึงจะกินข้าว
ลาเธอได้สักที
เอาอีกแล้ว เย็นจีเอกแล้ว ไม่หวานละ
ลา ก่อน
นี่เล่นตาหนึ่งก่อนที่มึงจะมาปะเจอคนเล่นเกนจิแม่งโคตรโหด
ตัดมาที่กู
ฝั่งเราหรือ
ฝั่งฝั่งเราอะดีที่เป็นฝั่งเรา
อ๋อ ตัดมาที่กูอะ
คือแบบ แทบไม่ต้องทำอะไรเลยอะคนอื่นอะ
ก็คือไม่ต้องทำอะไรคืออยู่ที่บ้านอยู่ที่ฐานเลยหนึ่งห้าเลย
คือคือแค่แค่ทำหน้าที่ตัวเองอะแบบไม่ต้องดีมากก็ก็ชนะ
อ๋อ
เป็นหน้าที่คนแพ้ใช่ไหมคนแพ้ต้องดูแลตัวเองใช่ไหม
คุยอะไรคุยอะไร
เด็กกูไม่คุยด้วยเลยสัส
สีหน้า
ไหนไหน
เกนจิมันขึ้นได้อยู่แล้วอะ
พี่พี่พี่
ตายดิพี่ นามาตะมันแพ้บัตชั่น
ข้างบนมีฟาร่า โอ้โห มันอยู่ข้างบนกันสองตัวไปชุบเพื่อนมาแล้ว
เรามีสไนปะ
ไม่มีตัวล้วงอีกตัวมีมีมีแต่
ไป เก็บบัตชั่นมันหน่อยฮะแม่งฟรีเหลือเกิน
เออ
กูกำลังขึ้นไป แล้วมันฟรีมาก
สไนไปเก็บขั้น
แต่กูยังไม่เฟิร์ดกูยังกูยังเล่นอยู่
มันมีพาร่าด้วยอ่ะ ยิงโตแม่นๆเด้ยิงโดนบ้างยัง
โอเคกูเปลี่ยนตัวก็ได้ เดี๋ยวกูจัดการพวกที่อยู่ข้างบนให้
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่ มีอันติแล้วนะแต่ไม่รู้จะเข้าพร้อมใคร ไม่มีใครเข้าเลยมีแต่ตัวระยะไกล ยิงโตเราจะตาย เบคอันติใกล้ได้ยัง
อ่าเจ็ดสิบเองพี่ตอนเนี้ย
มันบัตชั่นแป๊บนึงนะพี่ตายอยู่
ยิงไม่โดนเลย
โอ้มีมีอันติแล้วแต่ว่าไปบัตชั่นยากนะ
เดี๋ยวกูไปยิงทาง อุ้ย
แป๊บนึงนะขอชุบเพื่อนก่อน
เฮ้ย
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
เกือบตุย
จะเข้าเลยป่ะ
บ๊อบไป
อ่า
บ๊อบยิงแทงอยู่
มาละอันติละบ๊อบขึ้นไม่ถึงข้างบนอ่ะบวกได้นะเตรียมตีอยู่
แทงมันตายแล้ว
รถมา
เดี๋ยวรถมาเดี๋ยวรถมา
โคตรยากเลยครับ
โอ้
ขวาขวาขวา support เจ็บอยู่ตัวเดียว
อุ้ย
ไลฮาร์ดชนพี่เฉย
เอ้ามัน buff เหรอมัน buff นาน
มันจะชนใครไม่รู้อ่ะ
มัน buff nano boost เหรอ
โอ้ตาย
โคตรใกล้
ไอสัตว์
โอ้ดูดซับไปสามพันเก้า
เป็นสี่ป่ะ
มาร์คบัตชั่นเหมือนมันได้ปะ
บัตชั่นเหมือนมันนะ <coughs> ถ้าจะกูเล่นบัตชั่นกูเล่นแอดกูเล่นโอเคกว่า
อ๋อได้ได้เอาเลย
อืมเพราะว่ามันมันยังได้หลบมันยังได้หนีอะไรได้คือถ้าถ้าซับฮิวทันนะไม่มีปัญหาหรอกแต่จะมีปัญหาตรงแท้งข้างหน้าเพราะว่าบัตชั่นมันละลายแท้งไง
คน เนี่ยอะไรเงี้ยที่ยึกยื้อกัน
มันมันอ้อมไปอีกทางมันอ้อมไปทางซ้ายมีตัวข้างหลังนะโซเยอร์โซเยอร์ข้างหลังเราจังแรดนะ
ตัวเยอะมาแล้วตัวเยอะมาแล้วพี่ไปช่วยซับก่อน
มันวิ่งติดไอ้นี่ไอ้นี่จังแรดนะข้างหลังจังแรดอยู่ข้างหน้าเราข้างหลังข้างหลังมีจังแรด
เฮ้ยไอ้นั่นหายไปไหนวะ
โอ้ตาย
เอ้ามัวแต่ดูเพื่อน
เฮ้ย มันเจอแท้งตัวตัวถึกอย่างนั้นเข้ามาทุบอย่างนั้นน่ะโอริสาเป็นไงโอริสาก็ยิงได้นะเว้ย
อือ
ไม่งั้นแพ้นะเว้ยเบคโอริสาได้นะเว้ย
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวอันตีสักรอบก่อนไอ้เหี้ย จะได้ละ ทันไหมเนี่ย เฮ้ย
ฮิวอยู่ฮิวอยู่ฮิวอยู่โอ้โหมัน
โอ้
เรียบร้อยไอ้เหี้ยไม่ทันได้อันติ
ยัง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 อยู่แน่
โอ้
ออกนอกรถไม่ได้แล้ว สวยสวยเบค โอ้ยเหี้ย
อ๋อ
แม่งบอดี้บ็อก ยื้ออยู่ใช่ไหมอดทนไว้แป๊บนึง จะถึงแล้ว โอเคโอเคถึงแล้วถึงแล้ว โอ้โหโอ้โหโอ้โหไอ้ช็อตยู หกสิบวิเท่านั้น นาทีเดียว สวยแทงมันตาย ได้ได้ได้นะ
มันถอยไปแล้วมันถอยไปแล้ว
เมื่อกี้แทงมันตายอ่ะ
เรามันเข้าทางพิเศษกันเด้อ
สามสิบวิ มันกรุ๊ปอัพรอบสุดท้ายแล้ว
มันจะตายแล้วมันจะตาย
โอ้
ยังไม่เข้า
ได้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 พี่อันตีอยู่
เฮ้ย
damage เลย damage เลย damage เลย หมดแล้ว ulti หมดแล้ว เอาแท้งจบชนะ
อีกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง
เนี่ย ว้า เป็นไง
เรียบร้อย
สุดยอด
ชนะเฉยเลยกู
เล่นกันแบบว่าไม่เอา checkpoint
ไม่เอาเฮียอะไรเลยไม่เอา checkpoint ไม่เอาอะไรเลย
checkpoint แรกไม่ต้อง
checkpoint คืออะไรกูบอฮู้จักอะ โอเคสมควรจะได้อยู่ไอ้สัตว์ตอนแรกเราปรับตัวไม่ถูกไงมันจะเล่นอ๋อตอนที่มันมันเพื่อนมัน boost ให้
เนี่ย มันจะชนตัวนั้นน่ะแล้วพี่เดินไปโดนเฉย
boost ให้ปะ ไม่ไม่บอกอ๋อ ผมมันเข้ามาฟาดเฉยเลย ดันก็เข้ายาก
เอา
มันออกไปอย่างนี้
เอา
ว่าตัด